ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องแม่รัดกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้แม่รัดสิพาพี่น้องมากินเมี่ยงปลาทูค่ะ เมี่ยงปลาทูตัวใหญ่ๆเลยค่ะสองตัวพี่น้องบักใหญ่เลยค่ะสองตัวใหญ่มากใหญ่ๆเลยค่ะ พ้อกันหลังเลิกงานคือเก่าค่ะพี่น้องมาทอดปลาทูเฮ็ดน้ำจิ้มมาละค่ะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ ผักเข้ากับนี่แหละค่ะมีผักสลัดมีอันนี้นะคะปุ่นขนมจีนค่ะเนี่ยขนมจีนสดนี่แหละค่ะผักที่เห็นนี่แหละค่ะจ้าเดี๋ยวจังไดเนาะเดี๋ยวสิห่อเลยได้บาทนี่บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเลยค่ะห่อเลยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะเลียนแบบเพิ่นมาเอาเอาตัวใหญ่ๆใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องคืออยากแนวนี้ค่ะมื้อนี้ทอดห่อนห่วยๆอยู่ค่ะใส่ผักหอมมีลูกโดดพร้อมเลยค่ะจังไดน้องบาทลืมสอนไหมขอสอนได้มาสอนมาตักน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มตำใส่ถั่วตัดค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องใส่อันนี้ก่อนขนมจีนสดสิบบาทค่ะตลาดคลองเตยกิโลละเก้าบาทพี่น้องขนมจีนสดอืมคือส้มเป็นเหมือนๆอะค่ะผักหอมป้อมแซ่บค่ะอืมพอมาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะภาพนี้มืดแน่จักหน่อยเนาะค่ะเวลาอัดตอนเลิกงานตอนนี้ก็มืดแล้วบัดนี้ช่วงนี้มื้อนี้ล่ะหนาวมื้อนี้อากาศเริ่มหนาวค่ะก็เลยมืดไวแสงก็บ่ได้ปานใดเห็นกับข้าวก็พอแล้วเนาะค่ะคำใหญ่ๆโอ๊ะโอ๊ะน้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้องใส่ถั่วตัด กินแล้วแล้วแรงคือเก่าค่ะ ใหญ่ๆแล้วค่ะ อืม หอมหอมค่ะเนี่ย ผักหอมป้อมบ้านเฮาเนาะค่ะช่วงหน้าหนาวค่ะตะกี้เขาเจ้าปลูกเนาะปลูกแบบธรรมชาติ เอาน้ำสระ หดเนาะค่ะปลูกขอบสระตะกี้นะคิดฮอดยามหน้าหนาวคิดฮอดบ้านอยู่ มันหอมหอมแบบจั่งใดบ่ มีลูกโดดค่ะ ช่วงนี้รถก็ติดติดค่ะพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดบ้าน รถหลายค่ะ ช่วงนี้ผู้ใดก็ ใช้รถส่วนตัวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะมันก็เลยหลายหลายแรงเดี๋ยวนี้ค่ะ อืม หวานค่ะหอม แบบ สลัดมีทั้งสลัดคอสสลัดบ้านค่ะ อร่อยมาก ตัวใหญ่แห้งค่ะ สองตัวนี่แปดสิบบาทพี่น้อง ถือว่าถูกนะคะเนี่ย เพราะว่าซื้ออยู่ตลาดคลองเตยค่ะ ถ้าอยู่หม่องอื่นน่าจะร้อยกว่าบาทค่ะ มันตัวใหญ่แห้ง อันนี้มันเป็นหม่องที่เขาเจ้าขายถูกนะคะ เขาเจ้าขายส่ง ใหญ่แห้ง อืม คำโอะโอะเลยค่ะบัดนี้ โอะโอะ เลย เนื้อปลาทูค่ะ ปลาทูตัวใหญ่แห้งเนื้อหลายค่ะ ตัวใหญ่คักเลย อยู่ในกล่องมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด ผักหอมค่ะ ใส่ผักหอมค่ะ หัวหอมค่ะ แซ่บ แล้วก็จะใส่ ลูกโดด แซ่บ แม่รัดมากินเผ็ด ขนมจีน หอมป้อม หรือชีหอมนะคะเนี่ย แต่หอมค่ะนี่มันน่าจะเป็นชีหอมบ้านเฮาค่ะ หอม คำใหญ่ๆป้าดสิล้มปากมันเอาบาน ลองเบิ่งพี่น้อง ใหญ่ๆโอ๊ะโอ๊ะน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บแห้งค่ะน้ำจิ้ม ค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม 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 อืมสุดยอดค่ะ เต็มปากเต็มคำ อืม ขนาด สุดยอดเนื้อ มื้อคืนก็กินอันทอดปลาทูค่ะ ทอดปลาทู กินกับส้มตำมื้อคืนนี่แต่บ่ได้ถ่ายทำบ่ได้เฮ็ดคลิป ที่เหลือก็ไปฝากแมวอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิไปฝากแมวคือเก่า พวกก้างมันเนาะ มันสิมีแมวอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะ ตัวหนึ่งมันสิจำได้ค่ะพี่น้องมันจำแม่รัดได้ คันไปเฮ็ดงานเวลาเรานั่งกินข้าวเช้าค่ะมันสิแล่นมาเลย สิแล่นมารับเลยค่ะแปลกคือกันเนาะ บัดนี้ ก็ต้องมีของฝากไปให้บัดนี้เพราะว่ามันแล่นรับคุมื้อนะพี่น้อง เออแปลกคือกันแมวก็รู้จักความเด้พี่น้อง รู้ว่าเราไปรู้แล้วว่าสิได้กินอะนะค่ะ แล่นรับล่ะ โอ๊ะๆเลยค่ะ ยามมื้อเช้าแม่รัฐสิไปกินข้าวอยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะก่อนที่สิเข้างาน ไปกินข้าวอยู่ที่ทำงานห่อไปค่ะพี่น้อง ห่อไปกินเฮ็ดกับข้าวไปกินเองค่ะ บางมื้อแบบ คร้านเฮ็ดก็ซื้อเพิ่นแต่ส่วนมากจะบ่ค่อยซื้อค่ะ อืม เริ่มอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คาแต่เว้า สิบเอ็ดนาทีกว่าละ แซ่บค่ะ สลัดทอดกรอบ ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็กินแนวสิก่อนเนาะลดน้ำหนักซะก่อน อีกยังบ่ฮอดสองเดือนก็กลับสิกลับได้กลับบ้านแล้วค่ะ จ้างเอาไว้ฝากแมวมื้ออื่นค่ะ เดี๋ยวคำสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็สิไปป่นป่นไปกินป่นไปกินหม้องเฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดคลิปแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวไว้อันนั้นเลยค่ะจะไปกินหม้องเฮ็ดงานเลยมื้ออื่น สิป่นแห้งค่ะพี่น้องคั่วหมากพริกดีๆเนาะค่ะคั่วหมากพริกดีๆแล้วก็ตำแห้งๆเอาไปกิน แซ่บๆมื้ออื่น ส่วนหัวมันกับอันนี้ก็สิไปฝากแมวอยู่หม้องเฮ็ดงาน โอ้โอ้คำสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชมคลิปแม่รัด ขอให้เบิ่งคลิปแม่รัดอย่างมีความสุขเด้อค่ะ มาแบบฟ้าวๆคือเก่าค่ะ ช่วงนี้ก็ ยากนำการนำงานเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเพื่อสิอัดคลิปเนาะ ช่วงนี้รถก็ติดติด เพื่อสิมาฮอดบ้าน สุดท้ายโอ๊ะโอ๊ะแล้วค่ะ มีใหญ่ด้วยค่ะ อืม อืม